ครับเช้าวันที่ 29 พฤศจิกายน 2563 ที่สวนหน้าบ้านยาจกนะครับ เดี๋ยวไปชมสวนกันวันนี้ มีแมวครับผมแมวคู่ใจกาฟิล ออกมาเล่นสวนหน้าบ้านด้วยอากาศเย็นมาก ตัวนี้ก็มะกอกฝรั่งหน้าบ้าน ดกมาก ครับลูกกำลังพอดีกินเลย นี่คือผีเสื้อ หนอนใบกระท้อน ตัวเล็ก มาโผล่ที่สวนเฉยเลย ใหญ่กว่าฝ่ามือครับผมถ้าตัวใหญ่ น่าจะประมาณฟุตกว่าๆ ตอนนี้น้องน่าจะบินหลบ ลมหนาวมา เพราะตอนนี้อากาศตอนเที่ยง อากาศยังเย็นอยู่เลยครับผม ใหญ่เลย เบ้อเร่อเลย เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับ เดี๋ยวเอามือทาบให้ดู ใหญ่ครับใหญ่มาก ตัวนี้เป็นมะเขือเทศครับผม ปลูกเองกับมือ เม็ดต่อเม็ดครับไม่ใช้ MGO นะครับผม ลูกที่หนึ่งลูกที่สอง ตัวนี้จะเก็บเม็ดไว้ปลูกต่อ และขยายพันธุ์ ครับผมที่สวนยาจกเราเองครับผม